สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ราคาทองวันนี้ 1 พฤษภาคม 2567 ร่วงแล้ว ราคาทองวันนี้ 1 พฤษภาคม 2567 ประกาศครั้งที่เปิดตลาด เวลา 9:04 น.รับลงแรง 300 บาท เมื่อเทียบกับประกาศราคาซื้อขายครั้งสุดท้ายของเมื่อวาน อังคาร ที่ระหว่างวันมีการประกาศราคาทองคำทั้งหมด 10 รอบ รวมราคาปรับลงแรง 350 บาท แต่ระดับ 40,650 บาท ราคาซื้อขายทองคำในประเทศชนิด 96.5% วันพุธที่ 1 พฤษภาคม 2567 ประกาศครั้งที่ 1 ทองรูปพรรณขายออกบาทละ 40,850 ฐานภาษีบาทละ 39,522.12 ทองแท่งขายออกบาทละ 40,350 รับซื้อบาทละ 40,250
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ